สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเราจะมาเปิดเรตติ้งตอนจบของละครช่องวัน ในครึ่งปีแรกก็คือปี 2564 กัน คลิปนี้นะคะก็จะมีละครทั้งหมด 9 เรื่อง แบ่งเป็นละครหลังข่าวทั้งหมด 6 เรื่อง ละครเย็น 3 เรื่อง คลิปนี้ขอจัดอันดับแยก ระหว่างละครเย็นกับละครหลังข่าวนะคะ เพราะว่า on air คนละช่วงเวลา ส่วนละครเรื่องกระเช้าสีดายังไม่จบนะคะ ต้องรอให้กลับมาออกอากาศอีกครั้งหนึ่งแล้วจบอย่างเป็นทางการก่อนเดี๋ยวจะมารวบรวมข้อมูลให้อีกทีนึง ก็ไปเริ่มกันที่ละครหลังข่าวกันเลย ก็มาต่อกันที่ละครเย็น ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิป เปิดเรตติ้งละครตอนจบของช่องวัน ในครึ่งปีแรกปี 2564 คุณชอบละครเรื่องไหนมากที่สุด ก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นมาบอกกันได้นะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป